กลายเป็นข่าวใหญ่ครึกโครมที่กระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศนะคะ หลังจากที่สื่อนอกออกมาแฉว่าพัทยาเป็นเมืองหลวงแห่งการขายบริการของโลกค่ะ ก็ทำให้หลายคนกังวลในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขที่ระบุออกมาปรากฏว่ามีหญิงขายบริการถึง สองหมื่น คนค่ะ แล้วก็ยังเหน็บแนมทางการไทยที่ละเลยกฎหมายทำให้มีการขายบริการเกลื่อนเมืองด้วย ประเด็นนี้นะคะ นายกออกมายืนยันว่าที่ผ่านมารัฐบาลเดินหน้ากวาดล้างการค้าประเวณีอย่างต่อเนื่องค่ะรวมถึงการออกมาตัดพ้อกับสื่อด้วยนะคะทำไมถึงไม่ช่วยแก้ข่าวในเรื่องนี้ค่ะ ฟังการให้สัมภาษณ์ของนายกนะคะวันนี้ค่ะ หลังจากที่มี website สื่อนอกของอังกฤษนะคะ ได้ออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องของการที่พัทยาที่จังหวัดชลบุรีเป็นศูนย์กลางของการขายบริการของโลกโดยสื่อ
ค่ะ
เดอะ มิร์เรอร์ นะคะเขาอ้างว่าพัทยาเป็นเมืองที่มีหญิงขายบริการมากที่สุด และสามารถซื้อบริการทางเพศได้ทุกที่หากต้องการจะซื้อ รายงานนี้ยังระบุข้อมูลที่ค่อนข้างน่าตกใจค่ะ แค่ในเมืองพัทยาเพียงแค่เมืองเดียว มีผู้หญิงที่หารายได้ด้วยการขายบริการทางเพศมากถึง สองหมื่นเจ็ดพัน คน ถ้าคิดเป็นเฉลี่ยจำนวนประชากรนะคะคุณผู้ชม ในพัทยาเนี่ยมีผู้หญิงที่ทำอาชีพขายบริการทางเพศ หนึ่ง คนต่อจำนวนประชากร ห้า คนค่ะ และยังระบุด้วยว่าการขายบริการทางเพศในไทยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่กลับถูกละเลยจากทางการทำให้มีแหล่งการค้าบริการทางเพศอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการที่เขาไปสำรวจในพัทยาเพียงแห่งเดียวมีบาร์มีร้านนวดมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง และในจำนวนนี้ก็ให้บริการทางเพศที่ผิดกฎหมายเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ค่ะ เดอะ มิร์เรอร์ ชี้เลยนะคะว่าอนาคตการให้บริการทางเพศในพัทยาอาจจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนด้วย เพราะว่าเมื่อปีที่ผ่านมารัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยค่ะก็ประกาศชัดเรื่องของการสนับสนุนให้มีการจัดการการขายบริการทางเพศให้หมดไปจากเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะขณะเดียวกันค่ะยังระบุด้วยว่าตำรวจของไทยเองก็เพิ่มความเข้มงวดในการบุกทลายแหล่งค้าประเวณีหลายแห่งเพราะว่ามีความกังวลว่าอาจจะมีผู้เยาว์ให้บริการทางเพศรวมไปถึงมีการค้ามนุษย์โดยมูลนิธิบางแห่งก็เตือนด้วยนะคะว่าเด็กเร่ร่อนจะมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกล่อลวงไปค้าบริการค่ะแน่นอนนะคะตกเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้วันนี้ประชุมครม.นักข่าวก็เลยไปถามนายกเรื่องนี้ค่ะปรากฏว่านายกถามกลับมานะคะว่าสื่อไทยเชื่อตามข่าวที่สื่อต่างประเทศรายงานหรือเปล่าที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่ว่ามีการจับกุมเดี๋ยวจะสั่งให้ตำรวจไปรื้อให้หมดรัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของการค้าประเวณีอยู่แล้วเรื่องนี้แทนที่สื่อไทยจะช่วยกันเสนอข่าวช่วยกันแก้ข่าวให้ทำให้ไทยดูดีแต่ว่ากลับมาไล่บี้รัฐบาลอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงนายกดูหน่อยค่ะ
แล้วคุณเป็นสื่อไทยแล้วคุณเชื่อเขาไหมล่ะ ฮะ เชื่อเขาไหมแล้วเขา แล้วเขาจับกุมบ้างหรือเปล่าเขาจับกุม แล้วไงจะต้องไปรื้อทั้งหมดก็เดี๋ยวผมให้ตำรวจไปรื้อให้หมดแล้วดูที่จะเดือดร้อนไหม ผมไม่ได้ส่งเสริมการค้าประเวณีอยู่แล้วนะ กฎหมายว่าไงว่าตามนั้น แทนที่คุณจะไปแก้ช่วยเออให้ประเทศไทยมันดูดีขึ้นมาว่าเออมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะไอ้นี่กลายเป็นว่าเอามา มาไล่เบี้ยรัฐบาล เออมันผมไม่เข้าใจอ่ะความคิดมันเป็นมันทำเป็นอย่างนี้ไปได้ผมไม่รู้นะ
ค่ะนายกก็ประกาศชัดแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะสั่งให้ตำรวจไปรื้อทั้งหมดในพื้นที่เลยแล้วก็ตอนนี้ค่ะในข้อมูลที่ออกมาเนี่ยเขายังเขียนชัดด้วยว่าถ้าเกิดให้นิยามเมืองพัทยาเป็นภาษาอังกฤษนะคุณสุภวรรณคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
good guy to heaven bad guy go to พัทยาเป็นสโลแกนที่ถูกไปสกรีนอยู่บนเสื้อที่ขายตามพัทยาด้วยนั่นก็หมายความว่าแสดงว่าทุกๆปีเนี่ยมีผู้ชายแย่ๆกว่าหนึ่งล้านคนที่ไปซื้อบริการทางเพศที่เมืองพัทยา
อันนี้เป็นที่เขาสื่อเขารายงานมานะคะไม่ใช่คุณสุดาบาบอกเองนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ